ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนนี้เราเจอน้องครั้งแรกตอนน้องอายุประมาณหกขวบนั่นคือช่วงซีซั่นหนึ่งไปหาน้องที่บ้าน เจออีกครั้งหนึ่งตอนซีซั่นสองครับชวนน้องมาที่สตูซูเปอร์เทน แล้วก็เจอครั้งที่สามตอนเราทำซูเปอร์เทนทะลุจอก็ไปเจอน้องที่เชียงใหม่จังหวะไม่ลงตัวกันจนกระทั่งวันนี้ครับทุกอย่างถึงพร้อมสมบูรณ์เราพร้อมแล้วที่จะได้พบกับความสามารถน้องบนเวทีซูเปอร์เทนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับ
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 ผมชื่อเด็กชายธรรพ์ หวังวิศววิทย์อายุสิบปีอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
น้องธรรพ์
ครับ
อืม
น้องธรรพ์ออดิชั่นทั้งหมดกี่ครั้งนะลูก
สามครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่
สี่ครับ
อื้อฮือ
อืม
แล้วหนูรู้ไหมลูกว่าทำไมตอนนั้นยังไม่ผ่าน
ยังไม่เก่งพอครับ
เหรอ
อืม
ตอนครั้งแรกที่ที่ออดิชั่นไม่ผ่านเราเรารู้สึกยังไง
เออ
ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจครับ
เหรอคะ แล้วคิดยังไงพอเขาบอกว่าเออต้องไปฝึกเพิ่มนะอย่างเงี้ย
ผมก็ไปฝึกใหม่ครับ
อ๋อ
อืม
อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอนี่ภาพที่ตอนนั้นที่หนูมาออดิชั่นเหรอลูก
ครับ
ยังเด็กอยู่เลย
ตอนนั้นกี่ขวบจำได้ไหม
เอ่อหกครับ
หกขวบ
อ๋อ
ครับ
อืม
อันนี้มาออดิชั่นที่ไหนอะลูก
เออที่บ้านครับ
อ๋อพี่ๆเขาไปหาหนูที่บ้านเหรอคะ
ครับ
ที่บ้านที่เชียงใหม่ใช่ไหมลูก
ครับ
อ่ะอันนี้มาอยู่ที่ซูเปอร์เทนแล้วนี่รูปเนี้ย
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือรอบที่เท่าไหร่ลูก
สองครับ
รอบสองอันนี้มาถึงนี่เลย
ครับ
แสดงว่าตอนนั้นต้องมั่นใจกว่าครั้งแรกแล้ว
ครับผม
แล้วยังไม่ผ่านอีกตอนนั้นรู้สึกยังไงลูก
ก็ก็เหมือนรอบเดิมครับ
ไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ มีมีอีกไหมฮะมีมีรูป อยากเห็นครั้งนี้ครั้งที่สามโหเริ่ม
โอ้
เอออ่ะ
โต ครั้งที่สาม
อันนี้ที่เชียงใหม่
ครับ
ใช่ไหมอันนั้นจะ ซูเปอร์เทนทะลุจอ
สนจออ่า
ครับ
อ๋อ
อืม
ถามนะ ถ้าให้คะแนนตัวเองสมมุติเต็มสิบนะลูกเต็มสิบครั้งแรกให้คะแนนตัวเองเต็มสิบให้เท่าไหร่
สามครับ
โอ
สามค้รั้งที่สองอ่ะ
ห้าครับ
ครั้งที่สามล่ะ
ห้าครับ
อ๋อสองกับสามพอๆกันแล้ววันนี้ล่ะ
อืม
ก็ก็เจ็ดครับ
ไอ้ย
อ่าขยั
ยัง
า
บขึ้นมานะจากสามจากห้าขึ้นมาเจ็ดใช่ไหมครู
อ่า แต่ชอบชอบที่เขายังมีพื้นที่ที่พัฒนาได้ข้าง
มัน เออ
อืม
บนอยู่นะ เคยไปแข่งอะไรบ้างไหมลูก
ครับ ที่สิงคโปร์ได้แชมป์กลับมาครับ
เป็นไง ว้าว
โอ้ แล้ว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 แชมป์ที่ที่ได้คือแชมป์อะไรอะครับลูก
แชมป์เอเชียครับ
โอ้โห
มันมันคือคืออะไรอธิบายให้ พวกพี่ฟังหน่อยสิครับว่าคืออะไรลูกเป็นแชมป์
ก็ ไปตีกลองที่สิงคโปร์แล้วก็มีอีกเก้าประเทศครับ
อ
อ๋อืใช้
ม
อืม
นานาชาติมาตัดสิน
ครับ อืม
และในเก้าประเทศที่ส่งตัวแทนมาเนี่ย เราได้ที่หนึ่งของเอเชีย
ครับ
โอ้โ
ครับ
โอ้โห
หสุดยอด
แล้วตอนนั้นรู้สึกไงถามหน่อย
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองครับ
อ่าแล้วนอกเหนือจากกลองทำกิจกรรมอย่างอื่นอีกไหมลูก
ฟุตบอลครับ
เล่นบอลด้วย
อืม
ตำแหน่งไหนครับ
ได้ทุกตำแหน่งครับ
นี
ครับ
่
และคำถามสำคัญเลย
อ่ะ นี่แหละ
เชียร์ทีมอะไร
โอ้โหชอบยิ้ม
ลิเวอร์พูลครับ
โอ
โอ้
นี่
้ยใจจะขาด แมนยูกับอาร์เซนอลใจจะ
นี่ ผมชอบผมชอบท่าเขา
อะไร
ลิเวอร์พูลครับ
เอ อ
แล้วมองไปที่พี่หอย
และยิ้มมุมปากก่อนนะเป็นการ
ใช่
เหยียดที่เจ็บมาก
พอแล้วเจ็บปวด
โอเคเอาล่ะวันนี้กลองตั้งขนาดนี้เราคงได้ดูฝีมือกลองนะคะ
ครับ
ความฝันที่ธรรพ์อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
รองเท้าสตั๊ดครับ
อ๋อ
โอ้โหไม่อยากได้ไม้กลองด้วย
เออ
อยากได้สตั๊ดด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากได้สตั๊ด
คู่เก่าของเมสซี่มันครับแล้วครับ
อื
อ๋อโตแล้วไงครับแล้วไง
ม
เอาล่ะครับพร้อมที่จะโชว์ฝีมือระดับแชมป์เอเชียนให้พวกเราฟังหรือยังครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ดีใจที่ได้เจอธรรพ์บนเวทีซูเปอร์เทนนะครับท่านผู้การครับธรรพ์เนี่ยคือสิ่งที่อธิบายที่ชัดเจนมากว่าเส้นชัยในชีวิตมนุษย์น่ะไม่ได้มีเส้นเดียวคือไม่จำเป็นว่าความสำเร็จต้องขึ้นเวทีซูเปอร์เทนนะความสำเร็จมีหลายเส้นทางมากเหมือนที่ธรรพ์ได้แสดงให้เราเห็นนะแต่ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน
ครับผม ครับผม
ดังนั้นวันนี้พอธรรพ์มาเวทีซูเปอร์เทนเนี่ยธรรพ์ต้องเจอกับ โจทย์ที่ยากเป็นพิเศษ โจทย์แรกนะลูกหนูคือแชมป์เอเชียถูกไหมครับหนูเคยเจอแชมป์ดาวอังคารไหมลูก วันนี้ หนูจะได้เจอแชมป์ดาวอังคาร
โอ้แชมป์ดาว
กับโจทย์ที่เรา สร้างสรรค์ขึ้นพร้อมไหมลูก
ครับผม
โจทย์แรกยากเลยครับทีมงานครับขอเกมของเราครับ
คืออะไร คือ
ท่านกรรมการครับ ผมจะท้าอะไรน้อง
ท้าตีแล้วให้แบบ
ถี่ๆอะจำนวนอะ
ความดังอะไรเงี้ยไหมครูเออเหมือนตอนเราเล่นเกมตอนเด็กอะฮะ ที่ตีตีตีแล้วมันจะตึ๊ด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 ขึ้นมา
พี่ป๋องนี่เป๊ะเลยครับ
เหรอ
ฮะ
นี่ผมผมท้า speed ความแม่นยำครับ
อ่า
คือมือกลองนี่ต้องตีแม่นครับผมท้าเนี่ยตีรัวๆเนี่ย สามสิบวินาทีดูว่าน้องจะได้กี่ครั้งสามสิบวินะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเอาชัดๆเลยนะ อยากเจอใครระหว่างแมนยูหรือว่าอาร์เซนอล
แมนยูครับ
ผมกะอยู่แล้ว
ขอเชิญ
มาดิ
แชมป์จากดาวอังคารพี่หอยครับ ทีมงานเรามีไม้ใช่ไหมครับมามาเลย
โถ่เอ้ย
นี่เป็นการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูเลยนะ
เขา
คือพยายามจะมาเปรียบหน่อยให้มีความสนุกสนานตื่นเต้นเดี๋ยวธรรพ์หลบนิดหนึ่งลูกหลบนิด
ครับ
อ่า
หนึ่งอ่าพี่หอยครับ
ตียังไง
คือเวลาพี่ตีลงไปเนี่ย ต้องตีบนสีเขียวๆครับถ้าน้ำหนักไม่มากพอตัวเลขไม่ขึ้น
ได้ ไอ้ยะนั่นนั่น warm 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 warm
พี่พี่
warm แอควอร์มแอคเลย
แกล้งเด็กอีกแล้ว
อย่าไปข่มขู่คู่ต่อสู้พี่สามสิบวินะ
ผม อ่า
พร้อม เตรียมตัว ไปครับ
พี่หอยเป็นว่ะเออได้อยู่
มือพี่ไม่ค่อยแข็งแรงครับมือซ้าย
แต่ช้า แต่ช้า
สิบวิพี่
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่อง
อีกหน่อยพี่อีกหน่อย
เร็วหน่อยพี่หอยเร็วหน่อย
เรื่อยๆพี่เรื่อยๆเล็กสิบวิพี่ หมดเวลาครับ
โอ้โห
สองร้อย ยี่สิบห้า
นี่ไม่ถึงพันเหรอเนี่ยธรรมดาผมตีถึงพันนะเนี่ย
พี่แล้วแล้วผมบอกได้เลยว่าทรงในการตีพี่อ่ะ
ฮะ อ่า
ไม่ใช่กลองเลยนะ
มันคืออะไรฮะ
ผมไม่แน่ใจว่าไข่เกี๊ยวหรือเปล่า
เออไม่ไม่ใช่ขายเกี๊ยว คุณป๋องคุณยิงปืนมาที่ผมหน่อย
เอาปืนมา
ไม่เหมือน
ว่างอย่างนี้เลยนะเหมือนกับที่งานวัดอีก
เออเนี่ยเนี่ย
สนุกกันเลยสนุกกันเลย
ไอ้ลิงตีกลองอ่ะ
สนุกกันเลย
คือมันจะมีสองอย่างมันจะมีตีตีกลองกระฉาบ
นี่กระฉาบ
ใช่ใช่
ตีกระฉาบ เออแต่ผมกลับเข้าสู่เกมก่อน
ครับผม
พี่ได้สองร้อย
โอ้ไม่ถึงพัน
ยี่สิบห้าครับตะกี้
สองร้อยยี่สิบห้าตอนแรกสองร้อยยี่สิบห้านะครับอันนี้ตีเกิน
อ่ะ อ่ะตีสองร้อยยี่สิบห้า
สองร้อยยี่สิบห้าผมท้าน้องเท่าไหร่ดีอ่ะ
เท่าไหร่
สามร้อยไปเลย
เอางี้ผมท้าเพิ่มไปจากครูอีกครู
อ่า
อืม
บอกสามร้อยนะ ผมขอสามร้อยสิบห้าเลย
โอ้โห
ขึ้นมาอีกนิดนึง
สามร้อยสิบห้า สู้ไหมลูก
สู้ครับ
เตรียมตัวครับ
ลุยเสมอ
เชิญฮะ ไอ้ ตีให้โดนแล้วกัน
พร้อม สามสิบวินะครับ เป้าหมายคือสามร้อยสิบห้านะ เริ่มครับ
โอ้โห
เฮ้ย
สปีดเร็วมากอ่ะ
โอ้แม่นมาก
โอ้ย
โอ้นี่ตีแม่นมาก
แม่นมาก
ตีตีแม่นมากตีแม่นมาก
เสมอมากเลยอ่ะ
ไม่ไม่พลาดเลยอ่ะไม่พลาดเลยอ่ะ
โอ้นี่ตีแม่นมากครับ
โห
โอ้
โอ้โห
มีเร่งด้วยอ่ะนี่โอ้โห
อืม โอ้แม่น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 
สิบวิลูกเลยสิบวิ เป้าหมายคือ้สามร้อยสิบห้านะครับ
โอ
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
ห้า
เฮ้ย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 
สี่
เร็วลูกเร็วลูกเร็วลูกโอ้โหโอ้โห
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับ
โอ้โห
สามร้อยสี่สิบหกครับ
หกโอ้เก่งมาก
ใช้ได้อยู่
เกมแรกน้องธรรพ์ชนะนะครับขอบคุณมากครับพี่หอยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ โอ้แชมป์เอเชีย
ขอบคุณครับ ทีมงานครับเชิญครับ
ขนาดหอยยังสู้ไม่ได้อะผม
อย่าอย่า
ผมไม่มีตีโดนเลยอ่ะ
โอ้แล้วตีแม่นไม่ไม่พลาดออกจากปุ่มเลย
เออแล้วจังหวะเสถียรมาก
เออ
เออ
เลยอ่ะ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวผมอยากให้เขาลงรัวอะไรสักชุดหนึ่งธรรพ์ลูกเดี๋ยวอยากให้ธรรพ์โซโล่ให้เราชมสักชุดหนึ่ง
ดีมาก น้ำหนักดี
พร้อมไหมลูก
ครับ
เชิญครับ
เออสโลว์ไปหนักๆ
โซโล่นะ
ขอหนึ่งชุดครับ
อืม โอเค
ให้น้องผมวอร์มมือก่อน
อ่า
ได้เวลาเข้าสู่โชว์ชุดใหญ่
มาสิ
นี่คือลีลาของแชมป์เอเชียของเราครับกับเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ
เล่นของสูงครับ
โอ
เฮ้ย
้
โอ้ย
เพลงดังด้วย
หนักๆไปเลย หนักๆไปเลย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เฮ้ย
รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูง ยังไงเธอ
ไอ้เหี้ย original เลย
ขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งเธอ ไม่ว่ายังไงก็ลองดูสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกลียดจะไกลสักเพียงใดก็ดีแต่ปล่อยจะไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน แม้ใต้จำที่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เจียมตัว เมื่อคำว่ารักมันสั่งให้ฉันจึงตามหัวใจ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งใจ ไม่ว่ายังไงก็ลอง สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกียกจะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆคงรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ถ้าเกิดมาเจอนะทั้งเท ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ จะเกลียดจะกายสักเพียงใดก็ดี ก็ปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
เยียบ เก่งมากเก่งมาก
ศิลปินที่เรารอคอยครับพี่แดกและน้องธรรพ์ครับ
เย้
หันด้านหน้าเลยลูก โอ้พี่แท็กนี่เป็นมือกลองที่อายุน้อยสุดไหมครับที่เคยเล่นด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้ครับ
โอ้โห ก็มันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมรู้สึกว่าคนเก่งนี่ไม่ไม่เกี่ยวกับอายุแล้วฮะ เราสามารถรู้สิ่งที่ชอบแล้วก็ทำอะไรได้เลย รู้ว่าเราชอบแล้วคราวนี้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก
เขาเจอเร็วก็เป็นหน้าที่ผู้ใหญ่ต้องให้เด็กได้เรียนรู้หลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
จะได้รู้ว่าชอบอะไร
ครับ
ทันลูกตีกลองให้พี่แดกร้องรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกมันๆดีครับ
อยากจะขอบคุณหรืออยากจะพูดอะไรกับพี่แดกเชิญได้เลยลูก
รู้เหงื่อแตกเลยนะ
ขอบคุณครับที่มาอันนี้กับผมครับ
ไงขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์หยิบยกเพลงนี้มาแล้วก็ให้น้ามาด้วย
ขอบคุณซะแล้ว
นะ
ขอบคุณพี่แดกมากนะครับพี่แดกนี่คือศิลปินที่เราทีมงานกรรมการแล้วก็พิธีกรรอคอยวันนี้ฝันเป็นจริงแล้วขอบคุณธรรพ์ด้วยนะลูกนะขอบคุณมากครับศิลปินของเราครับพี่แดกครับขอบคุณมากนะครับ
ยินดีครับ ครับ
ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับทั้งสามท่านรู้สึกยังไงกับเด็กมือกลองหัวใจนักสู้คนนี้ครับ
คือตอนที่ถามเขาว่าพอไม่ได้แล้วรู้สึกไงก็ไม่รู้สึกอะไรครับก็แค่ไปฝึกต่อแล้วมันพิสูจน์จริงๆว่าวันที่หนูบอกก็ขออีกทีหนึ่งไม่ได้ก็ขออีกทีหนึ่งวันนี้ความสำเร็จก็มาถึงหนูละแล้วครูชอบอีกที่ว่าแม้หนูมาถึงจุดที่สำเร็จเป็นแชมป์เอเชียแล้วหนูยังมีมีพื้นที่ในการพัฒนาข้างบนหนูยังให้สกอร์ให้คะแนนตัวเองว่าแปดเต็มสิบครับเจ็ดเต็มสิบครับแปลว่าหนูเห็นเลยว่ามันยังมีพื้นที่พัฒนาต่อไปได้อีกน้ำมันไม่เคยเต็มแก้วทำให้ดีทำให้สุดตราบเท่าที่หนูบอกตัวเองเสมอว่าขออีกทีหนูจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องแน่นอนขอบคุณครับ
ท่านกรรมการครับรองเท้าสตั๊ดที่น้องธรรพ์ใส่อยู่ทุกวันนี้มันคับแล้วครับเขามา ซูเปอร์เท็นวันนี้ครับเขาอยากได้รองเท้าสตั๊ดจากความสามารถของเขาครับนี่คือความฝันของน้องธรรพ์ครับ
พวกเราทุกคนนะฮะกรรมการให้ผ่าน
ผ่านครับ
ธรรพ์ลูกพี่ๆจากบริษัทปตท.จำกัดมหาชนทราบในความสามารถทราบในความมุ่งมั่นและความฝันของน้องธรรพ์แล้วพี่ๆเขาให้รายการเตรียมสิ่งนี้กับธรรพ์นะลูกหันไปมองด้านนั้นครับเอามือปิดตาไว้ลูกพี่ๆทีมงานครับขอความฝันน้องธรรพ์จากพี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
โอ้โห
โอ้ยเอ้ย
สวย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 
อืม ธรรพ์ลูกเอามือลงก่อนครับนี่ครับ
อื
ขอบคุณครับ
ม
ใช่ไหมลูก
ครับ
นี่คือที่เราอยากได้นะครับ นี่คือรองเท้าสตั๊ดครับ ไว้ใส่เล่นกีฬาฟุตบอล แล้วก็มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วย จากพี่ๆบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะลูก รวมมูลค่า สองหมื่น บาทครับ และตรงนี้ของแถมลูก ชุดใหญ่เลยจากพี่ก๊อตจิ นี่เป็นหนังสือ นี่เป็นแอปพลิเคชันนะลูก เวลาดูผ่านแอปมันลอยออกมาได้เลย เรื่องราวเกี่ยวเรื่องการประหยัดพลังงานรักษาพลังงานนะครับ
อืม
เรามีสมุด แล้วก็มีตุ๊กตาพี่ก๊อตจิ มีกระเป๋าเส้นใหญ่มอบให้ลูกจากพี่ๆบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ
น่ารัก
ขอบคุณที่มารายการนะครับ อัจฉริยะพันจิ๋วของเราจากเชียงใหม่ น้องธรรพ์ครับ ธรรพ์เข็นไหวไหมลูก อ่าผม
เก่งนะ
เก่งนะ เก่งนะ คือผมมีข่าวดีสุดๆ นี่ผมทราบข่าวผมดีใจมากเลยนะ คือตอนนี้ครับ คือทางกลุ่มปตทได้ต่อยอดโครงการลมหายใจเดียวกัน
อืม
ครับ
ซึ่งจัดตั้งชื่อว่า End to End Mobile at หนึ่งเจ็ดสี่ห้า รับผู้ตรวจ เอ ที เค ที่มีผลเป็นบวกครับ คือจะมีทีมงานไปรับถึงที่บ้านเลยครับเพื่อสร้างความอุ่นใจให้กับประชาชนนะครับ
เออ
สามารถติดต่อได้ที่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า หรือ ไลน์ Official ลมหายใจเดียวกัน เอ ที เค ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับ
คือที่ผ่านมาเราจะกังวลว่า เอ๊ะ พอผลตรวจเป็นบวกแล้ว
แล้วจะยังไงต่อ
ชีวิตเรายังไงต่อเนี่ยติดต่อไปเลยครับ ปตทเขามีโครงการช่วย
โอ้ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณมากนะครับ ปตทครับ
โอ้
ขอบคุณนะค
โครงการลมหายใจ
ขอบคุณ
ะ
เดียวกันครับขอบคุณ
นะ
น่ารักมากเลยโครงการ
มากครับ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
ตรงนี้ช่วยแบ่งเบาภาระความ
ดีมาก
ดีดี
ทุกข์ใจได้เยอะเลย
จะได้ไม่กังวลฮะ
จริงๆ
ใช่ใช่
ใช่
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆ เพราะเวลาเรามีไม่เยอะ แต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับ ทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆ ฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ